อ่ะวันนี้ก็คือวันที่31มกราคม31ธันวาคมปี2015นะอ่ะคุณแม่ก็กำลังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะ อ่ะมีอะไรจะฝากถึงคนดูบ้างไหม
วันนี้มีประเพณีการกินบะหมี่ข้ามปี แต่คนป่วยค่อยกินตอน6 โมงเย็น เขาก็ทำบะหมี่มาข้ามปีให้ แต่ก็ถามก่อนว่าแพ้หรือเปล่ากินได้ไหม แล้วก็ไม่แพ้ของทุกอย่างกินได้หมด ไม่เลยไม่เคยแพ้
นี่อันนี้เขาก็มีบะหมี่ข้ามปีนะเป็นบะหมี่ร้อนนะนี่
แล้วมีเทมปุระ
แล้วก็มีเทมปุระให้ด้วยนี่คืออาหารในโรงพยาบาลนะจะบอกให้ว่าโรงพยาบาล
มีมะเขือม่วง แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้หัวไชเท้าดอง
หัวไชเท้านี่
แล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แล้วก็น้ำชา
แล้วก็มีน้ำชาให้นี่
และนี่ก็คือป้ายชื่อ
ป้ายชื่อของคุณแม่
นี่นี่นี่
แล้วเขาก็ยังมีการ์ด
นี่เห็นชื่อ
ให้คุณแม่อีกการ์ดมาใน
นี่
อาหาร
เห็นไหมม
เนนตีละครัง
ีดึงเชือกมาแล้วตีระฆังต้องนิ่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 ง
แล้วก็ตีปึ้งนี่ การ์ดนี่ก็อยู่ในจานข้าวเลย อันนี้ก็คือเตียงที่คุณแม่นอนนะ
นี่แล้วเห็นดูดิมีดวงจันทร์เดินทางไปได้ไหม เห็นมีความสุข
มีความสุข
สนุกมากอยู่กับโรงพยาบาลนี้
อยู่โรงพยาบาลแล้วสนุก
สนุก
มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมมาอวยพรปีใหม่ให้หน่อย
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีแต่คนรัก รวมทั้งตัวเราเองด้วย
อวยพรคนอื่นลืมอวยพรตัวเอง
กินวะ